โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใส่แอนิเมชันลูกตุ้มสองนะครับ บวกเพิ่มคีย์นะครับผม ด้วยแอป CapCut นะครับ อย่างแรกให้เพื่อนๆกดมาที่แอป CapCut นะครับ แล้วก็ กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเอารูปอะไรมาใส่ก็ได้นะครับสมมติผมเอารูปนี้นะ อันนี้ผมก็ไปหาโหลดมานะครับ อันนี้ เพื่อนๆจะใช้รูปอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะตัดวิดีโอนะ อันนี้ผมจะ เอาความยาวสัก เอ่อ เท่าไหร่ดี เอาสักแปดก็ได้นะ อันนี้ผม มาทดลองให้ดูนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ ขยายรูปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปลง TikTok นะ ให้เพื่อนๆกดมาที่รูปแบบ แล้วก็กดไปที่ เก้าทับสิบหก นะครับ แล้วก็กดกลับมา จากนั้นเราก็กดไปที่ ตรงนี้รูปภาพแล้วก็ขยาย ขยายรูปภาพให้มันเต็มๆนะครับเพื่อนๆ ให้มันเต็มจอหน่อย โอเค ประมาณนี้ก็ได้ อ่า จากนั้น มันจะมี ถ้าเพื่อนๆอยากได้เพลงไหนเพื่อนๆก็ใส่ไปนะครับ แล้วมันจะมี อ่า ไอ้ตรง จับคู่การตัดก็เพื่อนๆก็ไปตัดให้มันตรงล็อกนะ ก็ให้เรากดมาที่ ตรงนี้ แล้วพอ เราเลือกให้มันตรงล็อกแล้วอ่ะ เราก็กดไปที่แบ่งฉากนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะสมมติคร่าวๆเอานะ ผมจะกะๆเอานะ นี่ผมก็แบ่งๆแล้วก็มันตรงล็อกเองครับประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนะแบ่งกัน นี่พอเพื่อนๆตัดแบ่งได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ นี่พอตัดได้แบบนี้แล้วเนาะ ก็ให้เพื่อนๆมาทำการ mark จุดไว้เลย ไอ้รูปแรกเนี่ย mark ไว้สักสองจุดก็ได้นะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะ mark ไว้จุดเดียวก็ได้นะ เพราะว่าจะให้รูปเราขยับอ่ะ มันจะต้องดู อันนี้เพื่อนๆ mark ไว้จุดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ mark ข้างหน้าจุดหนึ่ง แล้วก็มาข้างหลังอีกจุดหนึ่ง โอเค แบบนี้นะ นี่ข้างหน้าจุดหนึ่ง ข้างหลังจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนะ จุดหลังจุด อ่ะ โอเค เพื่อนๆ อันนี้คือเรา mark เสร็จแล้วเนาะ โอเค พอเรา mark เสร็จแล้วก็ให้เราไปที่เลื่อนไปที่ไอ้ตรงฉากแรกนะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆเพิ่ม เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ เพิ่มมาอีกจุดหนึ่ง ก็คือเพิ่มมาหลังจุดแรกนะ อ่า เพิ่มมาอีกจุดหนึ่ง พอเราเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเลื่อนรูปภาพลง อันนี้ผม เอ่อ อันนี้คือผมอยากให้รูปภาพมันกระเด้งลงมานะ ให้มันกระตุกมาลงข้างล่างนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันไปทางซ้ายทางขวานี่เพื่อนๆก็ปรับได้นะครับ อ่า รูปสองก็เหมือนกันมา แล้วก็ไปตรง เอ่อ จุดแรกที่เรา mark ไว้นะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะ จุดแรก mark ไว้แล้วเราก็ เลื่อนลงเหมือนกัน นี่ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะให้เลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้นหรือซ้ายขวานะครับ อ่านี่ก็เหมือนกันทุกรูปเลยนะเพื่อนเพื่อนให้ไปบนล่างซ้ายขวาก็ปรับได้นะนี่ผมเอาไปลงล่างเนาะเอาแบบง่ายๆแล้วกันให้เข้าใจนะนี่แล้วก็ไปทุกรูปเลยครับเพื่อนกดตรงนี้แล้วก็ล่างมา มันก็จะได้มาอ่าประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้เนาะโอ้โหจะกระตุกหน่อยนะครับ โอเคนี่ได้ประมาณนี้เนาะพอได้ประมาณนี้เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆกดไปที่ฉากแรกนะครับแล้วก็กดไปที่แอนิเมชัน แล้วก็กด combo จากนั้นก็ให้หาเลื่อนหาไอ้ ลูกตุ้มสองเนาะนี่ ลูกตุ้มสองนี่มันจะเด้งไปทางขวาเนาะถ้าลูกตุ้มหนึ่งนี่มันจะไปทางซ้ายนี่ แล้วก็เป็นลูกเลยลูกลูกตุ้มสองแล้วกัน แล้วจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใส่ลูกตุ้มสองเนี่ย ทุกฉากเลยนะครับอ่าทำการใส่ไปเลย โอเคครับนี่พอเราใส่เสร็จแล้วเนาะมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่มันจะมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม กระตุกมัน ทำได้หลายแบบนะครับเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราจะเอามาผสมผสานกันแบบไหนนะอันนี้ผมก็ใช้แค่ อ่าไอตัวลูกตุ้มสองเนาะกับ แล้วก็เราก็แค่เพิ่มคีย์ mark จุดไปแล้วก็เลื่อนรูปภาพลงมาเนาะนี่ผมก็ใช้แค่นี้เองมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่ดูจบแล้วหากชอบหรือถูกใจยังไงผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับวันนี้ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย